เราเรียกว่าเขตสะวันนาซึ่งเป็นสารคดีที่แม่ชอบเปิดให้ดู แม่ชอบเปิดให้ดูตอนสิงโตกำลังกินควายอยู่เห็นไหมลูก นั่นแหละทุ่งหญ้าสะวันนาเป็นหญ้าสี ดูช่องไหนสีเขียว หญ้าสีน้ำตาล ใช่ไหมจ๊ะ ลูกครับ หญ้าต้นเตี้ยหรือต้นสูง ใครตอบต้นตุง ต้นเตี้ย ลูกจ๋าเจ้าป่าคือ สิงโตผู้ดุร้าย โคโนโมะไรออน แปรงฟันกันเถอะพวกเรา ลูกครับ สิงโตเขาอยู่ที่นี้โอเคไหม ลูกครับ แล้วเขตที่4ก็คือเขตอบอุ่น อังกฤษอย่างเงี้ย ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยจีนเกาหลีอย่างเงี้ยเห็นไหม อย่างพวกเราเป็นเด็กไทยหัวใจเกาหลีเกิดที่โซโตที่บ้านแพง ขอโทษลูกขอโทษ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 ลูกครับ เขตอุ่นเขาจะต้องมี4ฤดู ลูกจ๋า ต้นไม้อะไรเป็นต้นไม้ประจำเขตนี้ เราอยากไปญี่ปุ่นช่วงฤดูไหน ที่แพงที่สุดคือ ใบไม้ผลิเพราะมันเปลี่ยนสีเห็นไหมลูก ใบไม้เปลี่ยนสีต้นอะไรลูก ใช่ครับต้นเมเปิ้ล ต้นเมเปิ้ล มักจะเปลี่ยนเป็นสีแดงถ้าสีเหลืองดูแถวบ้านก็ได้ลูกตอนมันเหี่ยว มันจะเป็นอย่างเงี้ยลูก ใบอย่างเงี้ยลูก แต่ของไทยจะสีเขียวล้วนไง ใช่ป่ะจึงกลายเป็นโลโก้ในธงชาติประเทศ แคนาดาเห็นไหมลูกโอเคป่ะเนี่ยคืออันนี้แหละเขาเรียกพืชเด่นโอเคไหมเขาเรียกพืชเด่น ลูกครับต่อไป5เขตไทกา6เขตทุนดรา ลูกครับ ไทกา กับทุนดรา จำแบบนี้ลูก ถ้าไทกาจะเป็นป่าสนที่ลูกตอบเมื่อกี้